ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำคณะตำรวจไทยบินจีน ประชุมร่วม 6 ประเทศปราบอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจเป็นหัวหน้าคณะเข้าร่วมการประชุม หัวหน้าหน่วยบังคับใช้กฎหมาย 6 ประเทศ ประกอบด้วยจีน เมียนมา ไทย เวียดนาม ลาว และกัมพูชา เพื่อร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมโทรคมนาคม และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดน ในระหว่างวันที่ 13-15 พฤศจิกายน 2568 ณ คุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยในคณะมีผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ4 นาย ตามคำเชิญของกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ สาธารณรัฐประชาชนจีน การประชุมดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการต่อสู้กับอาชญากรรมทางไซเบอร์ และเป็นการเสริมสร้างความพยายามของกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ การประชุมครั้งนี้จะเน้นหนักเรื่องมาตรการร่วมกันในการกำหนดเป้าหมายที่เป็นฐานของสแกมเมอร์ การแบ่งปันข้อมูลด้านการข่าว และความร่วมมือในการบริหารจัดการควบคุมสถานการณ์อาชญากรรมระหว่างประเทศค่ะ